โรงเรียนบ้านแม่สะเต ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่พิเศษ ห่างจากที่ว่าการอำเภออมก๋อย 68 กิโลเมตร โรงเรียนอยู่บนเนินเขาสูง ทางเข้าโรงเรียนเป็นพื้นลูกรัง มีหลุมและบ่อมากมาย ในช่วงหน้าฝน พื้นดินจะกลายเป็นดินโคลน ทำให้ยากต่อการเข้าไปถึงมากยิ่งขึ้น คุณครูผู้เสียสละทุกท่าน ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะ ในการเข้าไปสอนหนังสือเด็กๆ
ครูสอนเธอ ไม่ดี ครูนี่ผิด
สวัสดีครับ
ครูสอนเธอ เธอไม่คิด เธอผิดไหม ครูสอนเธอ หากตรงไหนไม่เข้าใจ เธอถามครูได้ไหม ไม่ต้องอาย ครูมาสอน ครูตั้งใจ อยากให้รู้ ขอเธอสู้ รับรองได้ ยังไม่สาย ครูเหนื่อยยาก แสนลำบาก ทั้งร่างกาย ขอเธอรู้ ครูเข้าใจ หัวใจครู ครูมาสอน ครูตั้งใจ อยากให้มาก ครูมายาก ไม่เป็นไร เพราะใจสู้ ขอเพียงเธอตั้งใจ ใฝ่เรียนรู้ ครูจะอยู่เคียงข้างตลอดไป